ครูมีความรู้สึกว่าขนลุกที่หน้าแล้วก็ที่ตัวทั้งหมดค่ะ ถ้าคุณอา คุณอาเลิศพรหมกรรณเนาะมาอยู่ใกล้ๆก็ขอให้วิญญาณของคุณอา ไปสู่สุคติเนาะ ทำใจสบายๆแล้วนึกถึงบุญกุศลที่คุณอาได้ทำทั้งหมดเนาะแล้วก็ ทำใจใสๆ เอาน้อมวางใจไว้ที่กลางท้องนะคะคุณอา แล้วก็นึกถึงบุญถึงกุศล แล้วก็ขอให้ ไปสู่สัมปรายภพ ทำใจใสๆนะคะ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ เชิญกองเพลิงพระราชทานเดินไปสู่เมรุนั้น ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานควรนั่งอยู่ในความสงบ โดยไม่ต้องยืนขึ้น ไม่ต้องทำความเคารพ และไม่มีการบรรเลงเพลงอย่างใดทั้งสิ้น เพราะยังไม่ถึงขั้นตอนของพิธีการ เจ้าหน้าที่ผู้เชิญก็ไม่ใช่ผู้แทนพระองค์เป็นการปฏิบัติหน้าที่ ตามที่ได้รับมอบหมายครับ